สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ NRJ World อี พี นี้นะคะ เราก็จะอยู่ในเรื่องของการเข้าวัดทำบุญ เพราะว่าวันนี้เรากำลังเดินทางไปที่วัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงครามกันค่ะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งวัดที่ได้รับความนิยมแล้วก็คนไปกราบไหว้กันมาก หลักๆที่ขึ้นชื่อก็จะมีท้าวเวสสุวรรณโน สรีระสังขารของหลวงพ่อเนื่อง อดีตเจ้าอาวาสของวัดจุฬามณีนะคะ ซึ่งตอนนี้น่าจะดูแบบเบลอๆนิดนึงเนื่องจากเราออกเดินทางกันตั้งแต่เช้ามืด ก็อาจจะมีความแบบง่วงกันบ้าง โอเคไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่วัดจุฬามณีกันเลยดีกว่าค่ะ ไป ตอนนี้เราก็ถึงวัดจุฬามณีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ กำลังเดินไปเข้าวัด คิดว่าวันนี้คนน่าจะเยอะเพราะว่าเป็น วันหยุดคนก็เลยจะเยอะขึ้นมาเป็นพิเศษนะคะป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ
พี่ๆครับเข้าจุดคัดกรองด้วยนะครับ พี่ๆครับเข้าจุดคัดกรองด้วยนะครับ
ตอนนี้เราก็กำลังเดินไปเข้าวัดนะคะ ก็จะมีแบบว่าร้านค้าแบบเยอะมาก ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะต่อแถวซื้อดอกไม้ ก็จะประมาณนี้ ตอนนี้เราก็แปะทองไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราแล้วก็เรากำลังจะขึ้นไป ที่อุโบสถนะคะ ไปไหว้พระปางมารวิชัย จตุรมุขกันค่ะ โอเคป่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปเจอกันข้างบนโบสถ์กันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในโบสถ์แล้วก็ไหว้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็น บรรยากาศนะคะ ไปข้างในโบสถ์ก็จะประมาณนี้นะคะ สวยงามมาก โอเค เดี๋ยวเราไปไหว้จุดต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ
มีความสบายมีความคุ้นเคยกันมาโดยตลอด ไม่คิดว่า
ได้แล้ว ตอนนี้เราก็ไหว้พระประธานไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็กำลังจะไปกุฏิไม้ไปไหว้สรีระสังขารของหลวงพ่อเนื่องอดีตเจ้าอาวาสวัดจุฬามณีกันค่ะ ก็คือคนก็ค่อนข้างจะเยอะมาก ทุกคนคือตอนนี้เรากำลังหากุฏิหลวงพ่อเนื่องอยู่นะคะ ช่วยตรงนั้นหรือเปล่าทุกคน ป่ะเดี๋ยวไปลองดู คือตอนนี้เราคิดว่า กุฏิไม้นะคะ กุฏิหลวงพ่อเนื่องเขาน่าจะปิดไม่เข้านะคะ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปซื้อดอกไม้แล้วก็ไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณโนกันนะคะ
ด้านหน้านะคะ วันนี้คนมันเยอะนะคะ ขอบคุณป้ารับทูปก่อนจ้ายังไงต้องรับทูปก่อนนะ
หยิบเลยหยิบเลย ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปอีกจุดหนึ่งเนาะก็คือไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณเหมือนกัน แต่ก็จะเป็นแบบองค์ใหญ่ โอเคปะ
คุณภาพชีวิตและอาชีพของผู้พิการทาง
ก็ตอนนี้นะคะเรากำลังต่อแถวนะคะ เพื่อเอากระเป๋าของเรานะคะ ไปลอดใต้กระบองนะคะ ก็ลอดทั้งหมดเก้ารอบโอเคไป ก็เมื่อกี้ไม่แน่ใจนะคะว่าเออต้อง เออวนรอบกี่รอบก็เลยเห็นเขาเออบอกสามก็เลย วนรอบไปสามนะตอนแรกคิดว่าเก้า หรือว่าอาจจะแบบเออแต่ละจุดก็อาจจะไม่เหมือนกันหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะ โอเคป่ะเดี๋ยวเราไป ชมภาพบรรยากาศต่างๆ แล้วก็ไปจุดต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะไป้า มาเดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มล้วงไหดูว่าจะได้เลขอะไรกลับบ้านนะคะ โอเคมามาลองสุ่มแบบล้วงไหกันดูว่ามา ตอนนี้เราก็ไหว้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ก็คือตอนนี้ก็คือฝนตกด้วยนะทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปหา ที่อื่นกันที่พัก คือฝนลงเม็ดเริ่มหนักแล้วนะทุกคนไป ทุกคนตอนนี้เราก็เจอกุฏิไม้ทองแล้วนะคะ เอาจริงตอนแรกคิดว่าตรงนั้นก็คือกุฏิที่เขาแบบว่าห้ามเข้า แต่จริงแล้วคือเราจำผิดค่ะ ดูผิด โอเค ตอนนี้เราเจอแล้วนะคะป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ คือตอนนี้แบบ ฝนลงเม็ดละป่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเข้าไปไหว้สรีระสังขารของหลวงพ่อเนื่องนะคะ โอเคป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้เราก็มาแวะพักหาอะไรกินกัน ซึ่งสภาพก็คือ ไม่ไหวแล้วสะบักสะบอมกับการเปียกฝนมากป่าขออนุญาตพักเติมพลังแล้วเดี๋ยวขากลับอาจจะไปแวะตลาดน้ำอัมพวานะคะป่าเดี๋ยวมาเจอกัน ขอ เติมพลังก่อน